ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ในเดือนธันวาคมนะครับเดือนสุดท้ายของปี 2563 ตรงนี้นั้น มีดาวขยับอยู่ 3-4 ดวงด้วยกันจริงๆต้องบอกว่า 5 ดวงด้วยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือดาวเสาร์จะย้ายในวันที่ 5 ธันวาคมย้ายจากราศีธนูไปอยู่ที่ราศีมังกรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีฮ่าฮ่า ถัดจากนั้นก็ดาวศุกร์นะครับย้ายจากราศี ตุลไปอยู่ที่ราศีพิจิกในวันที่ 12 ธันวาคมฮ่าฮ่าแล้วก็ ดาวอังคารนะครับถอยหลังมาตั้งนานจะได้ย้ายสักทีย้ายกลับไปที่ราศีเมษได้เกษตราธิบดีเช่นกันในวันที่ 27 ธันวาคม นี่ยังไม่นับดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะครับที่จะขยับย้ายด้วยเช่นกัน และจะส่งผลอย่างไรกับทั้ง 12 ลัคนาราศี กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนธันวาคม 2563 เดือนสุดท้ายของปีจัดไป ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านครับ ดวงชะตาของท่านในเดือนธันวาคม 2563 เดือนสุดท้ายของปี 2563 ตรงนี้นั้น ต้องบอกกับชาวลัคนามังกรว่าดาวเสาร์ได้ย้ายไปทับลัคนาของท่านเป็นที่เรียบร้อยได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นปัญจมหาบุรุษโยคตามโยคเกณฑ์ชั้นสูงของโหราศาสตร์ภรตะฮินดูนะครับนั่นหมายความว่าปัญจมหาบุรุษโยคนั้นนำมาซึ่งความสำเร็จความมั่งมีในเรื่องของหลักทรัพย์ในเรื่องของฐานะ ยังรวมความไปถึงความมั่นคงต่างๆนะครับในสิ่งที่คุณจะก้าวจะเดินไปในเรื่องของ วิถีทางของการทำงานหรือแม้แต่เรื่องของการเงินก็ตาม อธิบายความนิดนึงว่าปัญจมหาบุรุษโยคตรงนี้นั้นเขาบอกว่าดาวใดที่เป็น1เป็น4เป็น7เป็น10กับลัคนาแล้วได้ตำแหน่งเป็นเกษตรหรือมหาอุดนั่นแหละครับเขาเรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยคซึ่งถ้าเกิดเป็นโยคกำเนิดก็หมายถึงความมั่งมีความสำเร็จต่างๆความร่ำรวยถ้าเป็นโยคจรแบบนี้ก็จะหมายความถึงโชคดีกำลัง เข้ามาสู่คุณซึ่งต้องบอกกับชาวมังกรว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณนั้นจะเริ่มตั้งตัวได้ใครที่เป็นชาวมังกรรู้สึกว่าตัวเองยังตั้งตัวไม่ค่อยได้หรือมีความรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมั่นคงอะไรต่างๆนั้น จากช่วงตรงนี้ไปแล้วผมคิดว่าชาวมังกรจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับดาวเสาร์จะย้ายมาทับลัคนาตรงนี้แล้วก็จะอยู่กับดาวพฤหัสซึ่งย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วทีนี้ความหมายของดาวที่ขยับย้ายตรงนี้นะครับในช่วงวันที่1จนถึงวันที่10ในเดือนธันวาคมนั้นเป็นช่วงที่ชาวลัคนามังกรจะติดต่อโปรเจกต์ใหญ่ๆสำเร็จนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศนั้นคุณจะนำพามาซึ่งความสำเร็จและความโชคดีอย่างแน่นอน จะเป็นช่วงจังหวะแห่งการริเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วก็จะเป็นอะไรที่ทำให้คุณนั้นเป็นที่รู้จักหรือมีชื่อเสียงด้วยซ้ำพอไปถึงช่วงประมาณวันที่11จนถึงวันที่20นะครับช่วงนั้นการเงินก็จะขยับดีและดูเหมือนว่าชาวมังกรที่ยังโสดจะมีเรื่องความรักเรื่องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งแล้วพอเข้าไปถึงวันที่21จนถึงวันที่31นะครับชาวมังกรก็จะมีความรู้สึกสบายใจแฮปปี้มากยิ่งขึ้นและเหมือนกับว่ารู้สึกได้พักอะไรบางอย่างนะครับรู้สึกได้ relax อะไรอยู่ช่วงหนึ่งในช่วงประมาณวันที่21จนถึงวันที่25นะครับในเดือนธันวาคมคำว่า relax ตรงนี้หมายความว่าคุณอาจจะทำงานสำเร็จมาแล้วส่วนหนึ่งแล้วช่วงนี้ก็อยากจะทำอะไรแบบชิลๆบ้างนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักตามที่เมื่อกี้ผมได้เกริ่นให้ฟังไปแล้วขอสรุปให้ฟังอีกครั้งว่าในเดือนธันวาคมนั้นสำหรับชาวลัคนามังกรที่ยังโสดถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับมีโอกาสที่จะมีความรักมีโอกาสที่จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวข้องกันและเด่นชัดที่สุดในช่วงกลางๆเดือนประมาณวันที่16 ธันวาคมไปแล้วนะครับคุณจะมีเสน่ห์เป็นที่น่ารู้จักน่า เข้ามามีมิตรไมตรีด้วยอย่างมากทีเดียวส่วนคนที่มีคู่นะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับความหมายตรงนี้คือว่าคู่จะนำโชคลาภโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองมาให้นะครับหรือว่าใครก็ตามซึ่งกำลังคบหากันอยู่กำลังดูกันอยู่ยังไม่แน่ใจว่าอยู่ใน สัมพันธ์ที่เรียกว่าคนรักหรือแฟนหรือคนพิเศษก็ในช่วงธันวาคมจากช่วงกลางๆถึงปลายเดือนไปแล้วซินแสหมิงเชื่อว่าสัมพันธภาพนั้นน่าจะแฮปปี้ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนทีเดียวนะครับ ในความหมายตรงนี้นะครับต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าดาวศุกร์ก็มาอยู่ในภพลาภะนะครับดาวศุกร์มาอยู่ในภพลาภะของชาวลัคนามังกรใครที่เป็นชาวลัคนามังกรแล้วอยากจะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองในทิศทางที่ดีนะครับถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากใครอยากจะไป ทำศัลยกรรมอะไรต่างๆนะครับจะไปเสริมหล่อเสริมสวยต่างๆนั้นในช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์เป็นลาภะตรงนี้ถือว่าดีทีเดียวก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรโชคดีนะครับเหตุผลตรงนี้ครับคือดาวศุกร์เนี่ยมันไปโคจรอยู่ในภพลาภะ ดาวศุกร์มันก็เป็นดาวความงามในความหมายตรงนี้ก็หมายความว่า คุณมีโอกาสที่จะไปทำอะไรบางอย่างให้กับตัวเองดูหล่อดูสวยขึ้นแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆทีเดียวของชาวลัคนามังกรนะครับซินแสหมิงขอให้ชาวมังกรทุกท่านโชคดีนะครับอีกอย่างหนึ่งติงไว้นิดนึงดาวเสาร์ทับลักษณ์แล้วก็มีอังคารไปโยกหน้าเท่ากับว่าอังคารไปโยกกับเสาร์ด้วยทำอะไรอย่าใจร้อนนะครับจะพูดจะจาอะไรกับใครจะสื่อความหมายอะไรกับใครขอให้สื่อออกไปแบบมีมิตรไมตรีที่ดีเลือกใช้คำพูดที่เพราะที่เหมาะสมก็จะดึงดูดโชคลาภมาให้ได้อย่างดีแต่ถ้าเกิดคุณไปพูดจาหรือว่ามีการแสดงออกในทางที่ไม่ค่อยโอเคนัก หรือออกไปทางมึงมาพาโมยในทางที่ไม่ค่อยเกรงใจกันดาวที่ส่งผลในลักษณะนี้ก็จะทำให้คุณนั้นถูกมองไม่ดีในสายตาของคนอื่นด้วยเช่นกันก็ขอให้โชคดีครับชาวมังกรทุกท่านสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี